การพูดคุยแลกเปลี่ยนปัญหาด้านสุขภาวะของแต่ละหมู่บ้านกันบ่อยครั้ง ทำให้เกิดทิศทางการขับเคลื่อนตำบลอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน เกือบสิบปีในการทำงานของกลุ่มแกนนำตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ส่งผลให้ชุมชนมีสุขภาวะดีขึ้น ทั้งนี้เกิดจากการร่วมมือร่วมใจกันของกลุ่มแกนนำที่เรียกตัวเองว่าเพชรคอรุม จัดทำโครงการสานพลังชุมชนท้องถิ่นเพื่อขับเคลื่อนตำบลเครือข่ายตำบลสุขภาวะ
ในเรื่องของสานพลังชุมชนท้องถิ่นเนี่ย นะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคอลุมเนี่ยก็จะใช้ ฐานหลักห้าฐานนะครับก็คือว่า มีส่วนร่วมแบบบูรณาการทั้งภาครัฐนะครับแล้วก็ท้องที่ ท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนแล้วก็ภาควิชาการทำไงสานสานใจทุกคนนะครับให้มารวมกัน นะครับเพื่อที่จะพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน
นี่นะหนึ่งกระป๋องมันจะใช้ประมาณถุงละครึ่งกิโลประมาณเอานะเสร็จแล้วมันจะมาเป็นก้อน อย่างนี้ เอาไปใช้กำจัดแมลงแทนแทน ยา
โรงเรียนข้าว คือศูนย์กลางเรียนรู้ด้านการทำเกษตรอินทรีย์ โดยมีพี่ช้างประธานกลุ่มโรงเรียนข้าว ตำบลคอรุม กำลังให้ความรู้กับเด็กๆ เพื่อการเรียนรู้อย่างยั่งยืน ในการผลิตเชื้อราบิวเวอเรีย สารชีวพันธุ์ตัวหนึ่ง ที่ใช้กำจัดแมลงศัตรูพืช ซึ่งใช้ได้ดีกับนาข้าวของชาวบ้านในชุมชน ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดละเลิกการใช้สารเคมีทางการเกษตร ต้นเหตุปัญหาสุขภาพของเกษตรกร
ในเรื่องของสุขภาวะของหมู่บ้านนี้นะครับ เราก็จะเน้นในเรื่องของการผลิตนะครับ จะเริ่มตั้งแต่การผลิตเรื่องเม็ดพันธุ์นะครับ แล้วก็การผลิตสารชีวพันธุ์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ของในชุมชน และก็ในตำบลใกล้เคียง จังหวัดใกล้เคียง ซึ่งมาเรียนรู้ในของโรงเรียนข้าวตรงนี้นะครับ จะมีการประสานงานก็คือทำให้มีการต่อเนื่องตลอด แล้วก็มีความยั่งยืนใน ความมั่นคงต่อไปนะครับผม
องค์ความรู้เรื่องการทำเกษตรแบบไม่ใช้สารเคมี โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ชาวบ้านได้รับจากโรงเรียนข้าวขยายสู่ชุมชนและจังหวัดใกล้เคียง ส่งผลให้ความสุขเพิ่มพูนมากขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดจากการสานพลังจากหลายภาคี หนึ่งในนั้นคือ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส วันนี้แกนนำสามารถจัดระบบฐานข้อมูลเองได้ภายในชุมชน เพราะเข้าใจและวิเคราะห์ปัญหาต่างๆได้ด้วยตนเอง นับเป็นเส้นทางที่นำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน
ต้องขอขอบคุณทางสสสสำนักสามมากนะครับที่มองเห็นชุมชนและท้องถิ่นนะครับฐานรากจริงๆอ่ะก็คือชาวบ้านนะครับก็คือชุมชนนี่แหละที่จะขับเคลื่อนให้มันเติบโตให้ให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็ร่วมมือร่วมใจกันสามัคคีที่จะขับเคลื่อนการพัฒนาทำอย่างไรให้เป็นตำบลสุขภาวะได้ทำไงให้คนทั้งตำบลมีกายดีจิตใจดีสังคมดีมีปัญญาดีให้ครบสี่มิติให้ได้ครับ
แหล่งเรียนรู้ขยายสู่ทุกหมู่บ้านภายในตำบลคอรุม อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ แสดงให้เห็นว่าทิศทางการพัฒนาของเพชรคอรุม ในการสานต่อภูมิปัญญาและวัฒนธรรม จากรุ่นปู่ย่าตายายสู่เด็กรุ่นใหม่ เป็นแนวทางที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่อื่นๆได้ เพื่อสร้างสุขภาวะให้กับท้องถิ่น ดังเช่นดนตรีมังคละ ดนตรีพื้นบ้านของชาวตำบลคอรุม
ดนตรีมังคละหาฟังแทบไม่ได้แล้วพอมาจัดระบบปุ๊บก็มีกลุ่มมังคละสามวัยด้วยอีกซ้ำนะครับว่ามีตั้งแต่วัยผู้สูงอายุ วัยกลางคนแล้วก็วัยเด็กตัวเล็กๆก็ตีเป็นอย่างนี้ครับเราอนุรักษ์ทั้งสามวัยเลยนะครับ